เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์เรื่องของโรงพยาบาลตำรวจทำเองฉันไม่เกี่ยวฉันถูกบังคับให้ไปอยู่นอนโรงพยาบาล วี ไอ พี พวกเธอบังคับฉันเอง
คุณหมอหนึ่งในสองที่ถูกพักใบอนุญาตเนี่ยได้ไปนั่งบอร์ดรัฐวิสาหกิจซึ่งตัวเองไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญอะไรเลยแต่ว่าได้ไปหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่คุณทักษิณได้ไปอยู่ชั้นสิบสี่ ตลกมากคือเกี่ยงกันระหว่างราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจเพราะว่าดิฉันเนี่ยถามเองจี้ว่าตกลงคือคือให้ทุกท่านทำความเข้าใจอย่างนี้นะคะมันมีความผิดปกติที่จะเกิดได้สองจุด ช่วงส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจคือส่งจากเรือนจำไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นจุดที่เราพอรับได้ก็คือมันไม่ต้องวิกฤตแต่ถ้าสมมติมันเฉพาะทางมันต้องส่งไปโรงพยาบาลอื่นเนี่ย
ค่ะ
ได้ตรงนี้ไม่มีปัญหาที่แพทย์ที่ส่งตัวก็เลยโดนแค่ตักเตือนไงคะเพราะว่าตรงนั้นไม่ใช่จุดที่มีความผิดปกติเยอะ แต่ที่ผิดปกติเยอะเนี่ยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบวันที่อยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจว่าอยู่ได้อย่างไรดิฉันก็ถามว่า มันต้องมีใช่ไหมการการอยู่ยาวเนี่ยมันต้องมีห้วงเวลาในการเช็คสภาพว่าเมื่อไหร่ผู้ต้องขังจะต้องกลับไปที่เรือนจำ ราชทัณฑ์บอกมีถึงได้เป็นที่มาว่าเก้าสิบวันอธิบดีเซ็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันรัฐมนตรีเซ็นไงคะว่ามีมีการเช็คสภาพตลอดถามว่าเอาแล้วตกลงใครเป็นคนตัดสินใจว่าเมื่อไหร่ผู้ต้องขังจะได้กลับราชทัณฑ์บอกโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจบอกราชทัณฑ์เราบอก เฮ้ยพวกคุณนั่งอยู่บนโต๊ะเดียวกันเอาเอาให้มันเอาให้มันเคลียร์ราชทัณฑ์บอกแล้วเราจะได้เราจะไปทราบได้ไงคะเราไม่ใช่หมอตอบนี้เลยนะอ๋อเราไม่ใช่หมอนี่คะหมอก็ต้องเป็นคนวินิจฉัยสิคะว่าเมื่อไหร่เอ่อ
อืม จะต้องส่งตัวกลับ
จะต้องส่งตัวกลับเราจะไปรู้ได้ไงเราเป็นราชทัณฑ์ ราชทัณฑ์บอกเออคุณหมอโรงพยาบาลตำรวจหมอโรงพยาบาลตำรวจว่าเราก็รักษาไปตามอาการนะครับไม่ได้อยู่ที่เราว่านักโทษจะกลับเราก็แบบอ้าว เอ๊ะอย่างนี้ยังไงคะเหมือนกับไม่มีใครยอมเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนทราบดีว่าตรงนี้เป็นเงื่อนสำคัญไงคะว่าใครเป็นคนตัดสินว่าเมื่อไหร่คุณทักษิณถึงจะได้กลับตรงนี้ก็ซักกันเป็นชั่วโมง
ค่ะ
ไม่มีใครรับ
สรุปก็คือไม่ได้คำตอบ
ไม่ได้คำตอบ
อืม
จนถึงวันนี้ดิฉันก็ไม่ได้กรรมาธิการซักอยู่เป็นชั่วโมงไม่ได้คำตอบราชทัณฑ์บอก ไม่ทราบค่ะต้องให้หมอหมอบอกว่าอ้าวคุณพูดนี้ได้ไงคุณเป็นราชทัณฑ์เพราะผมจะรู้ได้ไงว่ากฎเกณฑ์คุณเป็นยังไงว่าเมื่อไหร่คุณถึงจะต้องเอากลับมานักโทษของคุณนะคะผมเป็นหมอ ราชทัณฑ์บอกก็คุณเป็นหมอคุณก็ต้องบอกก็เถียงกันอยู่แค่นี้สุดท้ายดิฉันก็ทราบดีว่าทุกคนทราบดีว่าใครรับคนนั้นซวย
อ่า
แต่ในในระเบียบเนี่ยในระเบียบเนี่ยดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องถกเถียงกันคือราชทัณฑ์เนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่า โดยระเบียบเนี่ยมันถ้ามันไม่มีอะไรที่เป็นวิกฤตหรือเป็นเรื่องเฉพาะทางเนี่ยต่อให้ต่อให้มีป่วยอยู่เนี่ยก็กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไงคะ
ค่ะ
ก็มีโรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่แต่ว่า สุดท้ายคุณทักษิณอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวันอะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเนี่ยแหละก็ที่แพทยสภาดิฉันถึงบอกว่ากรรมาธิการเนี่ยก็สอดคล้องกับแพทยสภาเพราะฉะนั้นโทษที่ร้ายแรงจึงไม่ได้อยู่ที่คุณหมอที่ส่งตัว เพราะอันนั้นยังรับรับฟังได้ แต่ร้ายแรงระดับพักใบอนุญาตเนี่ย จึงไปตกที่ คุณหมอโรงพยาบาลตำรวจสองท่าน
อืมแล้วคุณหมอที่ตักเตือนเนี่ยที่เป็นคุณหมอผู้หญิงเนี่ยของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมีความผิดมากน้อยแค่ไหนคะ
คืออย่างนี้ครับ นิดเดียวต่อจากคุณช่อคือ ข้อปฏิบัติเนี้ยอ้างอ้างกันว่าเป็นสากลเป็นระเบียบที่ใช้ตามกฎหมายผมยืนยันเลยนะครับว่า นักโทษปีละ สามพัน กว่าคนที่ไปโรงพยาบาลจังหวัดทั้งหลายเนี่ยเพราะไม่มีโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในทุกจังหวัดมีอยู่แห่งเดียวในประเทศห้าร้อยเตียงมีความสามารถสูง
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยเป็นเหมือนคลินิกในในเรือนจำต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัด ไม่มีใครมาเถียงเลยว่าราชทัณฑ์จะเอากลับ
ค่ะ
หรือแพทย์จะ discharge ทั้งสองฝ่ายตกลงแล้วผมบอกเลยว่าราชทัณฑ์แหละเป็นคนต้องเอากลับ
อืม
เพราะราชทัณฑ์กลัวนักโทษหนี ถูกไหมแล้วไปบอกหมอให้เซ็น discharge
ค่ะ
กรณีคุณทักษิณเนี่ยนะ ผมก็ทำแบบนี้แหละมาเถียงคือพูดได้ไงคุณเตรียมมันเถียงอ่ะ
อ๋ออ๋อเถียงแบบนี้แหละเถียงแบบนี้แหละ
เอ อเตรียมมันเถียงอ่ะ
เออ
คุณนั่นแหละมีหน้าที่เอากลับราชทัณฑ์
อ๋อราชทัณฑ์การนี้สรุปราชทัณฑ์นะคะ
ถูกหมอก็ต้องเซ็น discharge หมอจะแกล้งไม่เซ็น discharge ได้ยังไงหมอเนี่ยนะ มาผ่าตัดเข่ามาผ่าตัดไส้ติ่ง หมอทุกคนในโลกเซ็น discharge ทันทีเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่ราชทัณฑ์อย่างเดียวหมอก็ผิด
ค่ะ
หมอรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ป่วยหมอถึงโดนหนักไง
หมายถึงหมอที่โรงพยาบาลตำรวจแต่แสดงว่าอย่างเงี้ยคุณหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์โดนแค่ตักเตือนก็แสดงว่าไม่ได้มีความผิดอะไรมาก
ใช่ อ่ะทีนี้อินไซต์ก่อน
เออ
ข้อเท็จจริงไปสอบโดยผมอยากให้ศาลไต่สวนเนี่ยเรียกหมอรวมทิพย์ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลผมเนี่ยในแพทยสภา หมอที่มาที่โดนแค่โดนตักเตือนทั้งที่เป็นคนออกใบแพทย์ เพราะใบแพทย์ใบรับรองเนี่ยมันออกก่อน ก่อน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า มันออกตอนบ่าย
ค่ะ
คุณทักษิณลงเครื่อง เก้าโมงวันที่ ยี่สิบสอง ไปศาล ศาลออกหมายแดงให้ไปขังคุกแปดปี คุณทักษิณจะตกใจตอนนั้นคือแปดปีมาถึงเอ้ยไม่ได้หนึ่งปีอะไรเงี้ยเพราะศาลจะต้องตัดสินในคดีที่คุณทักษิณโดนสามคดีเนี่ย ห้าบวกสามบวกสองแต่ว่านับซ้ำเหลือแปด แปดเนี่ย พอไปถึงตอนบ่ายที่เรือนจำมีแพทย์ สองคน สองคนมีแพทย์อาวุโสคนหนึ่งซึ่งยังไม่ทราบชื่อเป็นคนตรวจ คุณหมอรวมทิพย์เป็นคนเซ็น แต่เซ็นเนี่ยนะครับคือ มีการอธิบายว่าไอ้โรคเฉพาะทางบางอย่างเนี่ยโรงพยาบาลตำรวจเก่งเรามีข้อมูลเช่นเขาเก่งเรื่องออร์โธปิดิกนะ ก็ให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจได้หมายความว่าถ้าอยู่ในเรือนจำ อีกเดือนสองเดือนอยากจะไปผ่าไหล่อีกเดือนสองเดือนอยากจะไปบายพาสอาจจะส่งไปโรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่คืนนั้น
อืม
เอกสารเนี้ยไปดูเวลาลงที่ลงตอนบ่าย บ่ายวันที่ยี่สิบสองนะแต่ส่งตัวตอน ยี่สิบสามห้าสิบเก้า เอกสารหมอจะเซ็นก่อนได้อย่างไร
อ๋ออย่างโดยที่ยังไม่ได้รู้เลยอาการเป็นยังไง
ถูกต้องอ่าเล่าต่ออีกในการสอบพบว่าคนที่รายงานเนี่ยคือพยาบาลเวร ในคืนนั้น หมอไม่ได้ตรวจ โทรศัพท์หาหมอซึ่ง หมอก็ บอกว่าให้ส่งตัวได้ แล้วเอาใบแพทย์ซึ่งเขียนไว้ล่วงหน้าไปแนบในการส่งตัว
แต่เอาจริงนะคะถ้าเป็นคนอื่นน่ะเขาก็ไม่มีเขียนล่วงหน้าหรอกถูกไหม มันจะมีเขียนล่วงหน้าได้หรอ
คือเขาเขียนบอกว่าถ้า
ถ้าวิกฤต
อาการ วิกฤตแบบนี้เนี่ยมีขีดความสามารถส่งไปที่นี่ได้แต่หลักก็คือต้องเข้าราชทัณฑ์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อน จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ถึงส่งไป
ค่ะ
ทีนี้ที่โดนตำหนิเนี่ยก็คือว่าคุณก็ไม่ควรเขียนคุณควรจะไปเขียนวันที่เขาเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วอันนี้อันนี้เห็นด้วย
ก็นั่นน่ะสิคะปกติเขาจะต้องไม่เขียนล่วงหน้ากันอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับข้อมูลที่ อินไซต์ในอนุไต่สวนบอกว่าก็ถูกบังคับให้เซ็น
อืมจบข่าวนะอืม
ต้องสอบต่อว่าใครบังคับ
ใครบังคับ
ไล่ไปให้หมดเลย
แล้วก็ถึงคุณทักษิณหรือเปล่า
ก็ถ้าคุณทักษิณ
ก็ต้องไปสอบต่อ
คุณทักษิณเนี่ยก็มีความเห็นทางกฎหมายบอกว่าเอ๊ะไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของ
ค่ะ
กรมราชทัณฑ์เรื่องของโรงพยาบาลตำรวจทำเองถ้าเป็นการ์ตูนล้อบอกให้ฉันไม่เกี่ยวฉันถูกบังคับให้ไปอยู่นอนโรงพยาบาล วี ไอ พี
ค่ะ
พวกเธอบังคับฉันเอง แต่ทางทางกฎหมายคือคุณคือตัวการร่วม
อ๋อ
คือมันมีประเด็นสำคัญอย่างนี้ว่าคุณหมอหนึ่งในสองที่ถูกพักใบอนุญาตเนี่ย
โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
บังเอิญหรือไม่เผอิญไม่รู้ได้ไปนั่งบอร์ดรัฐวิสาหกิจซึ่งตัวเองไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญอะไรเลยที่เกี่ยวข้องแต่ว่าได้ไปหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่คุณทักษิณได้ไปอยู่ชั้นสิบสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันก็ต้องอยู่ที่ว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแล้วว่า คือหลายคนพยายามจะบอกว่าต่อให้เรื่องนี้ทุกคนผิดเข้าคุกกันไปหมดเลยเนี่ยยับเลยเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับคุณทักษิณคุณทักษิณเป็นเป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหมคะ
ป่วยอยู่ป่วยอยู่
เป็นผู้ป่วยก็หมอเขาจะให้ไปทางไหนราชทัณฑ์เขาจะให้ไปทางไหนไปเกี่ยวอะไรคุณทักษิณคุณทักษิณเป็นเหยื่อคุณทักษิณเป็นเหยื่อแต่มันก็มีข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งว่าแต่คุณหมอที่อยู่ในกระบวนการนี้ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ไปนั่งบอร์ดรัฐวิสาหกิจ
นอกจากได้นั่งบอร์ดนะเป็นผู้ช่วยผบตร
อันนี้
เออ
กันยานี้จะเป็นรองผบตร
เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องที่
และอีกคนจะขึ้นเป็นผู้ช่วยผบตรด้วยนะ
มีเรื่องที่สามารถพิจารณาว่ามันสามารถเกี่ยวโยงหรือไม่ดิฉันเนี่ยขำว่าคุณแพทองธารออกตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทั้งหมดเกิดขึ้นก่อนดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีดิฉันไม่ได้เกี่ยวข้องเข้าไปแทรกแซงดิฉันก็อยากจะบอกคุณแพทองธารว่าคุณแพทองธารไม่ต้องพูดเรื่องนี้หรอกค่ะทุกคนทราบว่าคุณแพทองธารไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีใครกล่าวหาว่าคุณแพทองธารเกี่ยวข้องเขากล่าวหาคุณทักษิณ
นายก
ว่าคุณทักษิณนี่แหละเป็นตัวการในการทำทั้งหมดนี้ไม่ไม่ได้อยู่ในขีดความสามารถที่คุณแพทองธารจะทำได้ขีดความสามารถนั้นเนี่ยเขาเล็งไปที่คุณทักษิณว่าคุณทักษิณตกลงเป็นผู้ถูกกระทำฉันไม่รู้เลยราชทัณฑ์จะพาฉันไปที่ไหนฉันก็ไปตามนั้นหมอจะให้ฉันออกเมื่อไหร่ฉันก็ออกตามนั้นหรือมันมีกระบวนการสร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นกับ แพทย์ที่อยู่ในกระบวนการที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นอันนี้มันก็จะมีผลทางกฎหมายตามมา
คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนจอเนี่ยดิฉันว่าน่าจะเป็นภาพเดียวที่สื่อมวลชนมีนะคะในการเข้าโรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณเนี่ยแล้วก็เป็นภาพเข็นเตียงพยาบาลที่เป็นภาพนิ่งขนาดนี้ดิฉันไม่รู้ว่ากรรมาธิการมีภาพยืนยันอย่างอื่นอย่างเช่นที่อาจารย์วิษณุเครืองามบอกว่าอะไรนะได้เข้าไปที่เรือนจำแล้วก็มีการถอดเสื้อถ่ายรูปสามด้านอะไรนั่นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะก็จะมีแบบภาพที่ยืนยันว่าได้เข้าไปในเรือนจำแล้วหรืออะไรนะแต่ภาพนี้น่าสนใจนะคะเห็นว่าคนที่เข็นเตียงคุณทักษิณเนี่ยทุกวันนี้ก็ได้ดิบได้ดีเหมือนกัน
คนหลังคนมีมีหมออยู่คนเดียว
ในภาพนี้ใช่ไหมคะ
คล้ายๆหมอที่โดน ออกใบพักใบอนุญาต
อืม
น่าจะใช่
น่าจะใช่ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นยังเป็นที่ปรึกษา ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งรองแพทย์ใหญ่
ค่ะ
แล้วไม่ไม่ถึงแคนดิเดต
ค่ะ
อาจจะเข้าข่ายเข็นเตียงแล้วได้เป็น ตำแหน่ง
ตำแหน่งหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวภาพนี้พิสูจน์ในศาลได้ ส่วนภาพที่ขาดไม่มีในศาล ราชทัณฑ์จะต้องแจง
เออ
มีระเบียบที่ออกในสมัยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ชื่ออายุธ นักโทษ ที่ถูกเอาออกไปที่โรงพยาบาลเนี่ยจะมีผู้คุมสองคนอันนี้ยังไม่ชัดเจน สองเนี่ยเรื่องตีตวนเนี่ยเว้นไว้สำหรับกรณีสิทธิมนุษยชนเมื่อก่อนต้องตีตวน สามคือต้องถ่ายรูปกับนักโทษทุกสองชั่วโมง รายงานให้ผู้บังคับบัญชา รูปถ่ายนี้ไม่เคยมีใครได้ กล้องวงจรปิดยืนยันนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนนะแต่กล้องวงจรปิดเสียหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัน
ค่ะ
พอวันที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองซ่อมเสร็จแล้วหาย
หาย
แต่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะเจอ